ไปแล่ข้าวทรง้ายที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อไฟไม้กันที่เนี่ยเป็นไม้บ่อขยะนี่ผัวลงไปแล่นะครับบอ่อควังกลบขยะบอ่อทิซี่เนี่ยเพื่อกรดซ่อบนะก่อนี้ที่ไฟไหม้ดังกล่าวครับ<ฮ>โดยนายสุพลสุวร,รรณรัตน์ผู้ราการจังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่บอ่อควังกลอบอขยะบอ่อทิซี่นะครับตรวจสอบกรณีไฟไหมเมื่อชาวเมืองของวันเสาร์ที่ผ่านมานะเป็นบอ่อประมาณที่เทนตันเลยครับบ่อควังกลบนะมีแต่หมดอาบ่อนี้วไหมบ่อทิซี่เลยผูัวแก่บอล่างดับแจ้งเนี่ยสานารณรัฐนครภูเก็ต ส่วนที่เกี่ยวข้องกับน,น,นำรถเมคโคนะครับมาคุดขยะและการน,นำรถชีดน้ำเนี่ยโดยสามารถควบคุมเพลิงว้ได้แล้วแต่มีเจ้าหน้าที่เทศบาลน,นครภูกเก็ตจัดกำลังคว้าระวังชางกีดก้านไม่มีควยลุกอีกนะครับก็สามารถดับได้ทันท่วงที่การแก้ไขยปหน้าในเจรือขยะเก้ามาทำปุ๋ยนะครับและนำขยะเติมลงไปเป็นการป้องกัน ลิ่นนะครับขณะเดียวกันนะครับมีการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับตางทีท่ว่านนาครภูเก็ตกำลังก่อสร้างเตาเผาแห้งทีซองนะครับซึ่งใช้เวลา18เดือนจากเริ่มใช้เวลา3ปีซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้ขยะในบ่อคว่างกรบไม่เพิ่มเลยกระลนพื้นที่โอกาสนี้นะครับฝากพี่น้องชาวภูเก็ตนักท่องเที่ยวช่วนขัดขยะก,ก่อนทิ้งนะถังขยะ<ม>เปียกขยะเองเนี่ยทังปุ๋ยมักเนี่ยขยะเปียกนะครับอันตรายนะครับขัดแยกขยะเช่นว่าขวดปรย์น้ะป๋อม กับปปองเกตนะที่มีเกตพราะว่าขควดเหล่านี้นํามาทิ้งรวมมาเกิดความร้อนก็จะระเบิดปึ้มขึ้นมาได้ครับนะเป็นอันตร,รายนะครับทางด้านรองนาะยกเศสมนตรีนะครภูเก็ตก็ได้บอว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคะ่ะ เกิดแรกประมาณตีหนึงของใวันที่17หรือว่าวันเสาร์ีิผ่านมานี่เองค่ะโดยเจ้าหน้าที่รักษราความปลอดภัยก็ได้ยินเสี่ยงประทูของวัตถุบางยางก็บละข้าวมาแล่นะในพื้นที่พบว่าประกายไฟลุกลามอย่างรวดเร็วนะพี่บาเกลียงเยมื่อนที่็นวันนี้ค่ะก็เหน่งจากเมื่อคือนที่ผ่านมาเมื่อคืนวันที่17ค่ะมีลมแรงแล้วก็ล่งจาก เจงเจ้าหน้าทีงานป้องกันได้ลงพื้นที่ก็ได้นำรถด,ดับเพลิงพร้อมน้ำเนี่ยค่ะเข้าทำการสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามในวงกว้างนะพร้อมกับข้อสนับสนุนเครื่รองจักรรถเบคโค้และก็รถน้ำจากทองทิ่นไกลเคียงและองค์การีฮันส่นกับว่าผูกเก็ตมาสนับสนุนด้วยค่ะก็ไล่ผัก่วนได้มารวมช่วยกันนะปีนะผมเผยหน้าแรงซึ่งจะมีกรณีพนี